โตโยต้าไม่เคยหยุดที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อตอบรับความต้องการและความสุขของผู้คน สิ่งสำคัญคือการพัฒนาการบริการและเทคโนโลยีให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และตอบสนองความต้องการของลูกค้า ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งรถยนต์ไฮบริด เราได้ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำขับเคลื่อนยุคใหม่ ที่พร้อมในการให้บริการเป็นอันดับหนึ่งในประเทศ เมื่อบริการโดนใจ สิ่งที่ลูกค้าได้รับกลับไป คือ feel ดีๆ ที่ศูนย์บริการลูกค้าทั้ง สี่ร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ และเรามีศูนย์บริการอะไหล่ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก เพื่อรองรับความต้องการอะไหล่อย่างครบครัน ด้วยการจัดส่งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ชิ้นต่อวัน พร้อมการพัฒนาบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในการให้บริการ ทั้งเทคโนโลยีไฮบริดและงานบริการทุกด้าน feel ดีไปกับช่างเก่ง บริการไว และมั่นใจได้กับมาตรฐานทุกงานซ่อม เพื่อให้ลูกค้าได้รับ feel ดีๆในทุกๆวัน พนักงานทุกคนของโตโยต้าจึงต้องผ่านการพัฒนาตนเองอย่างเข้มข้น ต่อเนื่อง ทั้งในด้านทักษะงานบริการ และเพิ่มพูนความรู้ให้เท่าทันเทคโนโลยีตลอดเวลา และเมื่อมีการฝึกฝนก็ย่อมต้องมีบททดสอบ ในปีนี้การทดสอบความสามารถของเหล่าพนักงานผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศได้กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันทักษะการบริการลูกค้าโตโยต้าครั้งที่ สี่สิบหก โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันจากผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แห่ง โดยการชิงชัยทั้งหมด แปด ประเภท ที่เข้มข้นมากขึ้นกว่าทุกปี ทำให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องวางแผนฝึกซ้อมมาอย่างหนัก ทั้งในด้านความรู้ ความเชี่ยวชาญที่ต้องอัปเดตให้แม่นยำ และพลังใจที่ต้องพร้อมทนต่อแรงกดดันรอบด้าน เพื่อเป้าหมายเดียว คือการชิงชัยความเป็นหนึ่ง จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คน และนี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขัน เก้าสิบเอ็ด ท่าน ที่สามารถแสดงศักยภาพอันโดดเด่น จนฝ่าฟันด่านการแข่งขันสุดหินเพื่อเข้ามาชิงชัย ในการแข่งขันทักษะการบริการลูกค้าโตโยต้ารอบชิงชนะเลิศครั้งที่ สี่สิบหก วันนี้พวกเขากำลังก้าวสู่ความเป็นหนึ่งในการให้บริการลูกค้าของโตโยต้าทุกคน มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาทุกคนในการแข่งขันทักษะการบริการลูกค้าโตโยต้ารอบชิงชนะเลิศครั้งที่ สี่สิบหก